โดยปกตินะคะชาชาของครูค่ะกล่องละสามศูนย์ศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นชาชงหรือแคปซูลนะคะอ่าโชว์นิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นชาชงหรือชาแคปซูลอันนี้ชานะคะเป็นแคปซูลค่ะเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรนะคะไม่ใช่เป็นสารสกัดใดๆทั้งสิ้นไม่ได้สกัดค่ะเป็นสมุนไพรบดละเอียดยิบ เพื่อให้มันมีฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นเพื่อให้ร่างกายเราได้รับความสมดุลคือหยินหยางบางคนทุกคนถนัดกินเป็นแคปซูลก็ได้บางคนถนัดกินชงก็ได้แต่กินใหม่ๆหนึ่งเดือนแรกแนะนำให้กินสองตัว balance กันกินแคปซูลวันละหนึ่งแล้วกินชาชงวันละหนึ่งเพื่อให้ร่างกาย balance นะคะ ที่ครูเล่าให้คุณฟังนั่นแหละ ว่าอย่ารอป่วยกินเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแค่นั้นทุกคนกินดูแลสุขภาพเอาแบบนี้นะคะแต่ถ้าคุณอยากรู้ลึกกว่านั้นอย่างเช่น กินแล้วมีคนเคยมีเคสอะไรบ้างมีรีวิวไหมมีตัวเป็นๆไหมทักหลังบ้านนะคะทักหลังไมค์ค่ะ เพราะเราไม่สามารถที่จะชี้แจงให้คุณฟังได้มากขนาดนั้นนะคะ ทักหลังบ้านค่ะไม่ว่าวันนี้คุณหรือครอบครัวคุณจะเป็นอะไรก็ช่างนะคะหรือคุณมีปัญหาอะไรก็ได้มาคุยกับเรานะคะแต่อย่ามาคุยปัญหาการเงินอย่างเดียว <laughs> นะคะ มีปัญหาสุขภาพทักคุยหลังบ้านเลยนะคะคุยกับใครก็ได้ค่ะที่คุณอยากคุยที่คุณมั่นใจว่าเขาเป็นนพเก้าแน่ๆลองทักไปถามเลยค่ะว่าบ้านฉันเนี่ยมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะขอข้อมูลนะคะขอข้อมูลได้เลยขอข้อมูลฟรีแล้วพิเศษค่ะทุกคนวันนี้วันพิเศษจริงๆครูใจดีค่ะปกติไม่เคยมาแบบนี้นะคะครูใจดีค่ะ หนึ่งกล่องสามศูนย์ศูนย์บาททุกคน คนมีสามประเภทประเภทแรก จะบอกว่า หูยทำไมถูกจังเลยอะราคาแค่สามร้อยฟินมากเจอแล้วเจอแล้วแต่บางคนจะบอกว่าหืมแพงมากสินค้าอะไรแพงมากเลยแต่บางคนเฉยๆไม่ได้รู้สึกว่าแพงหรือถูกเพราะยังไม่ได้ต้องการเพราะฉะนั้นนะคะอย่าซีเรียสค่ะถูกแพงไม่มีอยู่จริงมีแค่ว่าคุณกินแล้วตอบโจทย์อะไรกินแล้วแล้วคุณจบปัญหาที่คุณมีได้ไหมกินแล้วแล้วคุณประทับใจอะไรนะคะไปดูว่ากินแล้วขับถ่ายเป็นเวลาไหมกินแล้วนอนหลับไหมกินแล้วผิวพรรณดีขึ้นไหมกินแล้วเป็นยังไงแล้วมาบอกกันนั่นแหละค่ะวันนี้นะคะพิเศษมาก ซื้อหนึ่งกล่องสามศูนย์ศูนย์ถูกต้องไหมคะถ้าซื้อห้ากล่องห้าสามเท่าไหร่ห้าสามสิบห้าเนาะไม่ลดนะคะแต่ถ้าซื้อห้ากล่องส่งฟรี ลองกิน ห้ากล่องดูค่ะส่งฟรีค่ะ ครูใจดีมากส่งให้ฟรีนะคะ ทักทีมงานนพเก้าได้ทุกคนเลยไม่แค่นั้นค่ะทุกคนไม่แค่นั้นนะคะวันนี้ใจดีโคตรๆนะคะให้สร้างรายได้ได้ด้วยเผื่อใครอยากสร้างรายได้ถ้าวันนี้คุณซื้อสิบกล่อง สิบกล่องนะคะผสมกันได้เลยระหว่างชาชงชาแคป รวมกันได้เลยนะคะอันนี้ชาชงนะคะอันนี้ชาแคป อ่ะ รวมกันได้นะคะสิบ กล่อง ปกติ สามพัน บาท ปกติ สามพัน บาท ฟังให้ดีนะคะ เราลดให้ทันทีค่ะ เหลือ สองพันแปดร้อย บาท ยังค่ะ ยังไม่พอ ยังไม่พอค่ะ คุณซื้อ สิบ กล่อง สิบ กล่องปกติ สามพัน เราขาย สองพันแปดร้อย บาท แล้วส่งฟรี แต่เยอะกว่านั้น ให้เยอะกว่านั้นนะคะ ให้เยอะกว่านั้นก็คือ ถ้าคุณเปิดเลทสร้างรายได้ด้วยนะคะ สร้างรายได้ด้วยก็คือ ยี่สิบ กล่อง ทุกคนค่ะ คุณว่า ยี่สิบ กล่องมูลค่าเท่าไหร่ ยี่สิบ กล่อง หกพัน ถูกต้องไหมคะ สร้างรายได้ได้ด้วย เพราะ ยี่สิบ กล่องปกติ หกพัน เราขายแค่ สี่พันแปดร้อย บาท สี่พันแปดร้อย บาท แล้วแถมไปอีกหนึ่งกล่องมูลค่า สามร้อย บาท แต่ไม่ได้ส่งฟรีนะคะ เพราะเราแถมของแถมไปแล้วหนึ่งกล่องนะคะ ใครที่เปิดเลทนะคะ ยี่สิบ รับฟรีไปหนึ่ง สำหรับชานะคะ รับฟรีไปหนึ่ง ไม่ได้ส่งให้ฟรีนะคะ สำหรับโปรยี่สิบ แต่ที่คุณจะได้ฟรีคือเข้ามาเรียนกับครูฟรี เข้ามาเรียนทำ โอ เอ ฟรี เข้ามาเรียนเปิดร้านค้าฟรี เข้ามาเรียนอะไรก็ตามที่ในบ้านนพเก้าเขามีสอนฟรี แล้วง่ายมาก จับมือสอน จับมืออะไรแบบนี้ค่ะ ฟรีหมดเลยนะคะอ่ะลองตัดสินใจดูนะคะ โอ้ยดาดาทีจะมาให้ของดีนะคะ มาปล่อยของ ปกติไม่เคยมาปล่อยของนะคะ